สวัสดีครับผมเฮ้ พามาหว่านแหตอนหนาวๆครับผม <laughs> ถึงลมถึงหนาวอู้ตาฤาษีสันไม่รู้จะสันยังไงแล้วนะฮะเฮ้ มาวานเขาไปรอบนึงแล้วครับผมผมกำลังมา นี่ ผลงานนะฮะธรรมดาที่ไหน เฮ้ปลานิ่นครับผม มีปลาดุกยักษ์ใหญ่โตประมาณสามโลกว่าเนี่ยนะครับต้องตามล่า ตาฤาษีบอกว่าเสร็จแน่ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอนากระดะนำครับผมไปลุยเลยนะฮะตามล่าไอ้ตัวใหญ่ ไปดูความหนาวของตาฤาษีนะฮะอุ้ย โอ้ทำเป็นสั้น โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เออไม่ได้สั้นแต่มันหนาว อู้ธรรมดาที่ไหน ไปลุยกัน เอ๊ะ เดินเริ่มยางไล่ ไล่ต้อมกันแล้วนะฮะเบิ่งบรรยากาศครับผม คึมคึมสีฝน ลมก็ลมจะหนาวแล้ว เอาเลยนะฮะจวดเออ โอ้ทางนู้นลม <laughs> โอ้กระปุกกระเตือนวะอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ ลูกก็ไม่ไหว อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน เป็นสระประปาหลังหมู่บ้านครับผมน้ำแห้งหมดแล้ว อู้หากินแต่น้ำตื้นบ่น้ำลึกเราหาปลาไม่ได้ <laughs> อย่าบอกใครเดี๋ยวเขาอาย เออเอาถุงมาเออได้อีกแล้วหนึ่งตัวปลานิลนะฮะ เออเออ ปลานิลครับผม นี่ครับผม เออ ธรรมดาที่ไหน เออเออ
มาลังแล้วดังกว่าแล้ว
ฮะ ดูตาฤาษีสิ
ตรงนี้มีโต
เฮ้ มีอะไรนะ มีเต่า <laughs> ดีนะไม่มีเต่น <laughs> อู้บนลังตาฤาษีตัวใหญ่แท้ ไอ้ยาบนข้างล่างอะนะ โอ้ที่กระเตือนเหรออู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
มันมันอยู่สี่เลยเว้ยเงี้ย <laughs> ว่าดิดิ
เออยางสำลีเห็ดเป็นเมื่อย อู้เหนื่อยใจเหลือเกินหันแหละ อย่ายางไกลหลายมันเมื่อย <laughs> นี่ อือ ไปเลยจวด ไปแล้วใคร ใครจะถูกไอ้ตัวใหญ่
อู้จะกลางดุทุกปลาดุกที
และไอ้เอ็งตัวใหญ่อะนะใครจะโดนเต็มเต็ม
แม่งผู้ไปสะอึกขึ้นเลยบ่
ใครจะโดนนะฮะไอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ ตามล่ามันถึงที่สุด อะไรหือ
บ่ถึกเองว่ะ
บ่ถึกเอง
โอ้
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ปลาเองดอก ฮะ ปลาปรีเองดอก
บาอะไรอยู่เองอยู่ใส่อยู่ในน้ำ
ตู้เอง
โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
บ่ถึกแล้ว แค่นี้บ่ถึก ว่าจะถึกแล้ว ตอบไปเรื่อยๆเลย อาจจะ หมุนไปพุ่นแล้วป่ะ ปลานี้ นั่นก็ได้อีกแล้ว
เออ
โอ้ยดอกกู
ทางพี่ใดอีกแล้วโอ้กระจกแท้
ปลานัดเหมาตัวชนะอยู่เฮ้ย
ไหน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 มาเลยสิ ปลานิลใหญ่หรือปลานิลน้อย ฮะหรือปลานิลปานกลาง
อยู่ไหน
ตัวใหญ่เหรอ
ถูกแล้วแต่ฉันได้ ไปหาทางออก มันหมอบเนาะ มันแมบอยู่กับผม
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เอามาโชว์เร็วๆหน่อยสิ ฉีกแหเลย หาทางออกไม่เจอนะ อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
เอ็งเจ๊ดิเธอก็เฮ้ใจมา
เจ๊ดีหรือเจ๊กุ้ย
ไม่ใช่หรอก
ไม่เจ๊เรารุ่นเจ๊แต่กุ้ยอย่างเดียวนะฮะ
นะ ใจยากเราเลยโตแต่ว่า
อู้ออกอะไรยากเทมมึงก็เอามีดลงไปสับสับสับให้มันน้อยๆออกง่ายๆ เฮ้เออหลังจากอึอะอึอะบ่แม่นโตสิฮาโลบ่
สงสัย
สงสัยยังมีสงสัยติด
นี่ กินแต่ปลาตองปลาเจ้า
เฮ้อโอ้ตาฤาษีได้ปลาอะไรนะ
โอ้
ปลาขาวอู้ปลาขาวอะไรใหญ่แท้ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ปลาขาวเริ่มเทิมเลยนะฮะ อะไรดังอึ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 ฮะ
หาทางออกบ่เห็น
ว่าทางออกไปเห็นเลยดังอึอึ
ปลานี่จุเข้าตัวเดียวก็หาทางออกบ่เห็น
อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน เอ๊ะ
เอ๊ะดุกไปทางใดวะ โอ้ก็บริเวณตู้อยู่นะ
ปลานิลตัวเดียวใช้เวลาปลดเท่าปลานิลห้าตัวเอ้ยเออ
เฮ้ยวะ
โอ้โอ้โอ้คุณนึกว่าแต่กระจก
โอ้ โห
เออโชว์สูงๆสิ
ดูห่างมันน้อย
ดูหางหน่อยเออปลาตาเขลวอีกแล้ว อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน มาอีกแล้วนะฮะปลานิลหนึ่งตัว เหนื่อยใจเหลือเกิน
ที่มันแต่บายได้
เฮ้เฮ้โอ้เหยียบตีนไว้อีก เผื่อมันโดนอะไรบ่ ฮะ
เอาตีนสว่า
เอาตีนเอาตีนลิง
เอาไปเก็บ
อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
เชิญแก มันตัดเต้าเลย เอ้านี่
ปลาไรปัดเป็ดปัดเป็ด เฮ้ ปอฉลาดน้อย อู้เหนื่อยใจเหลือเกินไม่เอาไอ้ปอฉลาดใหญ่สักหน่อยเลย
ตีไปแล้วมักติผมกัน
อือหว่านแหแตกขนาดนี้จะหายังไง โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เดินไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ไล่ๆกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอกันที่มุมนะฮะปลาดุกยักษ์ อะไรอ้วอ้ว หืม หืม ไปโดนอะไรอยู่ข้างนอกนู้น เออปลาแกลลอน โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกินโอ้ปลาเบ็ด โอ้มีทุกชนิดเลยนะฮะ ปลาแกลลอนปลาทุงปลาเบ็ด
ต้นไม้ทั้งต้นเลยตรงนี้
หืม
ต้นไม้ทั้งต้นเลยสร้างเลยกู
นั่นแหละมันนอนในต้นไม้นั่นแหละ
ต้นไม้อะพุกเลย
<laughs> กลัวเฮฮาย
เอาเชือกเข้าไปใช้อีก
ตาฤาษีโดนปลาดุก แทงมือทำเป็นปวด ไอ้คนไม่ได้โดนแทงไม่เห็นจะปวดเลย <laughs> โอ้ไม่ได้ปวดแต่มันเจ็บอู้เหนื่อยใจเหลือเกินปลาอะไรปลาข้าว เอ้ยธรรมดาที่ไหนนี่
ปลาข้าวไปยังหมอบเลย
เฮ้เฮ้เฮ้ปลาข้าวหนึ่งตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่
ปลาดุกว่ะ ปลาโค้งท่านเจอ
ปลาอะไรเปราะเปรปราะเปรปลาอะไร ปลานิลโอ้ ตาฤาษีได้ปลานิลแล้วโหน้อย ฮีควรเอ้ยควรมา <laughs> ธรรมดาที่ไหน เฮ้อเฮ้อเฮ้อทำเป็นหนิง <laughs> ยีได้ปลานิลแล้วทำเป็นหนิงเหนื่อยใจเหลือเกิน
นี่ตัวอะไรตัวที่สองบอก
<laughs> เรื่องอะไรจะบอกว่าได้กี่ตัวบ่โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน สวาสวา อะไรตึกตึกอยู่ไหม ต้องดึงเรียบเรียบต้องดึงเรียบเรียบใจเย็นเย็น อยู่หรือเปล่าตึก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 งมปลายังไม่เจอเลย ห้าวแล้ว ดูอะไรตึกตึกมาแล้วปลานิลเออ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 ธรรมดาที่ไหนนี่ เออนายโกด โกดขึ้นสูงสูงเออ นี่ครับ อ่ะใส่ปลานิลเอ๊ะไม่ธรรมดานะนี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยักษ์ใหญ่นะฮะ มาอีกแล้วปลานิลตัวใหญ่ตึกตัวหนึ่งเออ เออเออ อันนี้ <laughs> ตาละสีเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ตาละสีเอ้ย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 ยังไม่ใส่ถุงเลยเรียกแต่ข้าว <laughs> เข้าถุงก่อนนะฮะ เอ๊ะ ปลานิลใสไงใสงามเลยนะฮะธรรมดาที่ไหน เอ๊ะเอ๊ะ อู้ปลามันนอนจนหาไม่เจอ เออ ได้หลายเติบตัวนี้เออ ธรรมดาที่ไหน
ไอ้เริ่มรวดเลยนะ นี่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 เป็นไพ่หลายทีแล้ว เออเป็นไพ่หลายทีแล้ว นี่ราวันบอกตรงนี้การคมหลัง มันจะได้อยู่แต่ว่า ไม่เป็นไร
เหมือนเหล็กเป็ดนี่แหละจะโดนตัวใหญ่
แม่มันจะไปถึงเองแล้ว <laughs> พูดทางนี้เลยว่ะ
เฮวานไม่เตกดูสิเฮ้ไม่เตกก็ไม่ได้อู้เดือดใจเหลือเกิน เอาตาฤาษียึด <laughs> อีตาฤาษีบอกว่าถ้าแตกขนาดนี้เราเอาปีหนา <laughs> อู้เดือดใจเหลือเกิน
ปลาดุกยักษ์เมื่อกี้
<laughs>
นี่วะเอ็งเอ็งนี่วะ
วานเตกอย่างใหญ่ได้ปลานิดน้อย วานเตกน้อยน้อยได้แต่ปลานิลใหญ่เฮ้ <laughs> ธรรมดาที่ไหน คะแนนสะสมนะฮะ อีกหนึ่งโต
อยู่มุมนี่แหละเลย
เฮ้
สุดท้ายปลาดุก
ใส่มุมเลยนะฮะ เฮ้แต่ฤาษีเดินมาเลยนะยิ่งไม่ต้องโจบ <laughs> ไม่ต้องโจบใส่เลย เดือดใจเหลือเกิน ฮึด ใส่มุมเลยนะจวดเออเต็มมาเนี่ย อุอะอุอะอุอะ
แม่ริ
โอ้ทางนี้น้ำตื่นโอ้ตื่นไม่ธรรมดาตื่นมาก
น้ำลึกคุณแล้วประเด็น โอ้ นี่ขนาดมันเลยเหยียบเลยนี่เตียบดูเลยนี่
ขี้เลนไม่ต้องพูดถึงนะฮะเต็มอายะ มาแล้วครับมาแล้วโจมใส่กันเลย จวดจวด เออ จวดเออจะไปไหนรอดเออ <laughs> มันรอดเพราะไอ้ความหนาวนี่แหละแต่มันจะรอดตาซีหดหมดเลยนี่มีการดินด้วยอู้เดือดใจเหลือเกิน
ถ้าได้ดินมันก็ไม่เย็นไม่หนาวเท่าไร
<laughs> โอ้แต่ได้ดินมันไม่เย็นไม่หนาวเท่าไรโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน จะมีใครได้สักตัวบ้างไหม ทำตุนตาตุนตาหน่อยสิ เสดยกระตระได้ <laughs> ได้กระตระ <laughs> อีโอ้ได้กระตระเหมือนกันสองคนเลยอ่ะ <laughs> ไอ้ยะยะ ฮะมีทางนู้นทางนู้นมีสงสัย เย้ ทำหน้าอะไรคิเรเท อะไรตุตาตุตาฮะ ฮะ ไหนดูตาฤาษีสิ มีอะไรบ้างไหม ไอ้ยาปลาเพาะ ขี้ตมนะฮะอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน อู้ มีแต่คนได้ขี้ตมมาเนี่ยจะเลย อู้ธรรมดาที่ไหนนี่ ยางเลี่ยงนากระดานแล้วครับภูมิ ตามหาอาล่าไอ้ดุกยักษ์นะฮะ พี่ชายอุ่มเทียนึงแหละครับบโย คลอดแหไปแล้วไปแล้วจวด เออ ไปอีกแล้วจวดเออ เฮ้อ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 มันต้องมีสักแหแล้วนะที่จะโดน เอ๊ะธรรมดาที่ไหน <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
หนาวเลยบ่
เออ สงสัยจะถูกโตดังครึด
โตขาวอื้อลืมไป โตแบบง่ายเลย
จะมีใครได้สักตัวบ้างไหม โอ้สามเฮไม่มีใครได้เลยนะ เหลือเกิน จัก มีแต่ขี้ต้มตัวนี้
โอ้ขึ้นขนาดเลย ต้มแห้ง
โอ้ อะไรลึกแท้
เดี๋ยวไปหาโคกยังไงก็ เอาเลย เดี๋ยวมัน นั่งโคกกันตั้งเยอะ
โอ้ ดังแต่อื้อ อื้อจังสันนะ อื้อ อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ <laughs> ยี่ลือแต่อื้อ อู้หวานให้อะไรดังอื้ออาอื้ออา โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เสด็จฟองโพะ โดนขี้ตม <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
วันนี้ไม่ดูเลยที
โอ้ยังไม่เจออะไรสักตัวเลยเดินผ่านมาประมาณห้ากิโลครึ่งแล้วนะฮะ ได้แต่โผ
แหลกแล้ววะ
โอ้ตาฤาษีได้ปลาฉลาดน้อย โอ้ ธรรมดาที่ไหนปลาฉลาดน้อยมันมุดกิตมไม่เป็น ห้าวยังไงมันก็ติด <laughs> เออตุ้ยหรือน้อยตัว อยู่ตุ้ยหรือน้อย โอ้น้อยไม่ใช่ตุ้ยเหรอ โอ้ ยกจากขี้ตมกับขี้แตกแล้วนะฮะธรรมดาที่ไหน <laughs> โอ้ ไปแล้วครับเกือบฮอดมุมแล้วครับผม อีกประมาณสองรอบ ตรงนี้ก่อนรอบหนึ่งจวดเออ เอาเลยเอาเลยเอาเลย จวดเอาเลยเอาเลยเอาเลย จวดเออธรรมดาที่ไหน เฮ้เฮ้เฮ้ ไปดูนะฮะว่ารอบนี้จะมีอุอะอุอะบ้างไหม มาแล้วครับตาฤาษีปลาอะไร ปลาคอ เต็มตัว อือตาฤาษีได้ปลาคอแล้วครับผมนี่เจอจนได้นะฮะ อือตัวใหญ่บอกไซโลมาอีกแล้ว โอ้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  เดินไล่มาจนได้หอบแล้วครับผม โอ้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 เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้แบบนี้มันพอพอเดินลากอยู่พอเดินหวานอยู่ หันหน้ามานี่หน่อยสิ ถึงโคกแล้วหันหน้ามาหน่อย โชว์หน่อยนะจ๊ะยิ ให้หันหน้าดิกองตูดให้ เออไหนให้เห็นตัวปลาหน่อยสิ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผม ปลานิล ปลาฉลาดน้อย ปลานิลโอ้ได้สองตัวเลย โอ้กระโจกเท โอ้โอ้โอ้ ตาฤาษีได้สองตัวครับผมต้อมรอบนี้ อ่ะสองคนเอาไหมไม่ต้องรอตาฤาษีหรอก <laughs> ให้ให้ไปแค่นั้นแหละ <laughs> เออเดี๋ยวปลามันจะตีกลับคืนนะฮะ ต้องรีบหว่านก่อน ไปแล้วครับไปแล้ว มุมสุดท้าย อือ อู้ดังแต่อู้จังสันเลยนะ อู้เหนื่อยใจเหลือเกินทำเป็นเหนื่อย ถึงถึง อยู่แล้ว ไฟยัง ไฟยัง วาโคเออ ได้แล้วครับปลาโคอีกตัวหนึ่ง เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เออ ขาบ่โอ้นึกว่าแต่ยังขา
ปลาดุกไปใส่วะ
ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ยังไม่เห็นครับผม รอดูปลาดุกตัวใหญ่ก่อนนะฮะ ธรรมดาที่ไหน อ่า เออ ได้แล้วครับผม ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งเออ เออ นี่ นี่ ใส่ใหญ่ๆตัวนี้ประมาณเจ็ดขีดแปดขีดอ่า เรียบร้อยไปแล้วได้อะไรแต่ตาฤาษีเฮ้ เอ้กระจกเทอียังไม่งมอีกนะฮะนี่งมอีกปลาดุกยักษ์มาอีก <laughs> อีคุยทับ <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ไม่ชัดเลยว่า กินเหแล้วมั้งเหรอ กับชลด
เจออะไร ได้อะไร ปลาอะไร อู้เห็ดนาไหม ปลานิล อู้ปลานิล อู้ ได้กันทุกคนแล้วนะฮะไม่ยอมแพ้กัน เอ๊ะธรรมดาที่ใดนี่ <laughs> วนมาแล้วครับผม เหลือมุมเดียว เออมุมเดียว แหสุดท้ายและท้ายสุด ไหนปลานินสิ โอ้มือชา ขากาแฟ <laughs> มือชาแต่ขากาแฟนะฮะธรรมดาที่ไหน โอ้อะไรจกยากจกเย็นแท้อื้ออื้ออื้อตัวงามเลยนะฮะ กระจกที่ไหน นู่นเอาไว้บนโคกฝั่งนู่นก่อน คุณฟังคุณ ย่างไปฟังคุณ <laughs> มีคนถามว่านาวโบอีก
นี่ทำตัวใจหัวค่ะ ทำมะนาวบ่ ปรารถนาได้แต่อุ้ม ปรารถนาได้แต่อุ้ม สามกิโลเนาะแม่ง
ครับผลงานมือนี้ครับผมแฮ่ แฮ่แฮ่ดูกันนะฮะดูให้จะจะป้ลานิ่นปลาโคหู
โอ
ตัวงามๆใหญ่ๆนะฮะได้กันทุกคนเฮ้ธรรมดาที่ไหน เฮ้อันนี้แค่คนเดียวนะฮะถ้าเบิ่งของตาฤาษีด้วย นู่นแล้วก็ของไอ้ไม่ใช่มนุษย์ด้วย <laughs> มันไม่ใช่มนุษย์หรอกนั่นมันเป็นคนนะฮะ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน เบิ่งปลาคอใหญ่ของตาฤาษีครับผมได้เมื่อกี้เหสุดท้ายและท้ายสุดเฮ้แอบดูของเขาและจะปล่อยด้วยอู้ แรงแท้ นี่นี่อยากเห็นของตาฤาษีนี่ เห็นไหมนี่ เฮ้
ทำประตูวัดได้
โอ้โหโห กระจอกมากเลย อู้ปลาโคอู้นี่ เบิ่งแต่หัวครับผมนี่ นี่นี่นี่หัวปลาคอนี่
นี่แหละมันเออนี่ตัวโดตะเมา
เออ นี่นี่นี่
ตัวนี้แหละตาสีตัวโด
อัญญะอัญญะโอ้คนอะไรมานเท
ตัวนี้แหละ
เหนื่อยใจเหลือเกิน เลิกล่าแล้วครับผม หนาว
หนาวแล้วหนาวแล้ว
ตาฤาษีทำเป็นหนาวนี่ครับผมผลงานเฮ้ นี่ประมาณ สองโลสามโลครับผมตาฤาษียกหน่อยสิ ไหนเฮ้
มันมืดตึ๊บ
ของตาฤาษีประมาณสามสี่โลครับผม พอได้อยู่ครับพอได้ต้มใหญ่ ใหญ่มอเบอร์แปดสิบพูนแหละ เบอร์สามสองน้อยพูด <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกินเดินอะไรทำเป็นเหมือนหนาว
ตีมันสั้น
โอ้มันสั้นบ่เหนื่อยใจเหลือเกินอย่างใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอนากระดะน้ำครับผม
อืม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะเฮ้ เบเบ้
เบโอ้ยอย่างงี้เฮ้ย
<laughs> เรื่อยเฮ้ยบายบายนะฮะ
เออ
เหนื่อยใจเหลือเกิน